ช่วยและมนตาล้างถ้วยแทงเขาแน่ใจ
ที่เสื้อสมุทรขึ้นมาไม่ไหวจึงต้องตรอมใจไม่เป็นอันกิน
ใจแด่ดินดินตายคือว่าใจแด่ดินเอาดินตายคือว่า
ขอโทษเด้อน้องลาที่บ่เลือกห่วงทางหวังห่วงต่างกับนางเงือกคนดีเป็นผู้บารมีมองมานางเงือกเจ้าให้เมียเขาได้วางปล่อยคนดีให้เมียเขาได้วางปล่อยคนดีอย่าห้ามความสามีผู้เคยคันไก่จับปีใดปอมนใส่คนดี
จับปีใดเป่าหนใจคนดี
สายนาทีตรง
ใจไพร่มางตอมใจโอ้ยไพ่มางไพ่มางโอ้ยไพ่มาง มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำตัวใจของอายผีเสื้อสมุทรอกแตกสลายต้องตรอมใจตายไปเงือกอีหลี น้องเงือกสิขอเป็นเมียเพลงอายพระอภัยมณี ด้วยฮักที่มี ชั่วชีวิตเอ้ยอย่าหำหอนผีเสื้อสมุทรศิลาตายจร ตายจรตายก่อนตายอมมอนพระอภัย มณีเจ้า ครูวันที่5วันที่6เปิดวงเสียงอีสานไปดูไหม
ไปอยู่นะแต่ว่าติด
ไปไม่ อ๋อวงเจริญเหรอไม่ไปให้กำลังใจครูผู้สอนเลยเหรอรู้จักกันอยู่ไหมพี่ปันปันเลย
ปันเหรอ จับ อยากไปดูอยากไปวิ่งงานอยู่
แล้วแบบว่าเลกูรอนดุลลำอะ
สุด
ไลปุยไหมล่ะ ออกค่าน้ำมันช่วย200
ๆแต่อยู่ที่100 โล
พระอภัย100 โลหนึ่งจากขอนแก่นเนี่ย ขอหนทางกับเจ้า ที่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้า
สิขอเพียงเงาพระอภัยมณี
สิบ่ทิมบ่ปาสิฮักบ่ลาจากใจที่มี เงือกขอมีอายจนชั่วชีวี <coughs> คนไข้ของอาย
สิบ่ทิมบ่ปาสิฮักบ่ลา
จากใจที่มีเงือกขอมีอายจนชั่วชีวี
ฮักอายอีหลี
พระอภัยมณีอาย ย้อนความจำใจ พระอภัยมณีต้องเลือก ให้บุญผลาได้คู่นางเงือก บ่เลือกร่วมทางเคียงเจ้ายักษ์ใหญ่ วันนี้เราจะไปวัดตัวตัดชุดกับครูบี้ด้วยนะคะ ได้ยามใดค่อยเอาเด้อครูเอ้ย เงินค่าชุด เลาตัดแพงอยู่บ่แม่จักบาท คร่าวๆดู 3,000ได้บ่ 3-4,000จั่งซี้ ลูกบ่มีตังค์แหม ก็บ่มีพ่อๆแม่ๆแบบพ่อๆแม่ๆใจดีสปอนเซอร์ชุดน้องอาร์มได้นะคะ โชว์ใหม่ล่าสุด ล่าสุดอีกแล้วติ สิมีล่าสุดอีกบ่นี่ โอ๊ย เราตัดชุดนำบ่ทัน อาร์มจะเอาเพลงนี้มาเต้ยอยู่ โอ้ มีคนเอาไปเต้ยแล้วใช่ไหมวะ เพลงนี้มีไปวะวงเขา เพลงอันไฟช็อตนี่ไหม สิร้องให้ครูเต้ยเพราะเลามักช็อต ไม่มีเรื่องนี้บ่ฮะครู
เดี๋ยว หน้าป้ายไปเลย
ฮักใจลาเลี้ยวนี่หรือเลี้ยวทั้งตรงไปอีก
ตรงไปอีก
อ๋อโอเค
แต่ถึงมึงกับภาษาแล้ว
<laughs> ก็จำบ่ได้แหม กับภรรยาอยากกอดแห้งๆ แม่หนูขอเปิดไฟหน่อย สวัสดีครับแม่แม่ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกท่านนะครับ เป็นจังใดเนาะพุทธมณฑลสายหายกเลิกแล้วติยกเลิกแล้วบอกครูก็มาแสดงแทนวันที่8ใช่ไหมวันที่8ไม่มีงานเหรอ
อืม
สวัสดี9คนดูครับพ่อพ่อแม่แม่ในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่าเก็บอ้ายในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่าเรากำลังจะไปร้านครูบี้นะคะจะไปตัดชุดใหม่สูทสีขาว หักใจลาผู้มาช้ายังหมดสิทธิ์ใช่เขาก็ตีสนิทแกกิ้งกะกิดกติกา
หักใจลาแต่ยังพอหา
ให้อยู่ตลอด
ขณะที่เราคือหอดไอ้คงนอนกอด
กับภรรยาอยากกอดแหงแหง
บ่อาจแสดง
แต่ยังพบหน้าเป็นผู้มาช้าแค่กับสายตา สิทธิผู้มาช้าในวาสนา แค่เพียงแค่ทอ นอกจาก ออกเส้นทางคู่ขนาน
คำถาม
สุดฮอตยังที่กอดจะกอดบ่ได้
คิดทวนคำถามยามใดเฉลย
ในใจก็เหมือนไฟช็อตก็เหมือนครูเต้ยช็อตได้ไหม <chuckles>
น้องขอสิทธิ์แค่เพียงคืนพอเก็บอ้าย
ในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่า
เว้ยน้ำมันเบิดจ้ะ
อ้ายในใจตลอด
บ่เบิด
แม้สิกอด
เป็นอย่างแม่นึกว่าคือขี้สาดเด้อ ก็ขี้สาดเพื่อให้น้ำมันมันหมดไง ถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่า สวัสดี14คนดูนะคะพ่อพ่อแม่แม่ หนักใจลาผู้มาช้ายังหมดสิทธิ์ แล้วแม่รู้
แบบนี้เลยเหรอคิดแบบนี้เลยเหรอ
แม่รู้จักไหมว่าบอยเบิกบานเป็นคนจังหวัดอะไร
ไม่รู้อะ
แม่รู้จักใครบ้างเนี่ยว่าในวงคนเบอร์คนเป็นคนจังหวัดอะไรฟอสรู้ไหม
ไม่รู้เลยว่าบ้านเขาอยู่ไหน อุบล
อ๋อคือรู้
ก็ไปรถมันอุบล
<chuckles> หรือว่าร้องเพลงเฮียเทียน
ไง
อ๋อแล้วยายหมิวดิ
มีบึงกาฬ
อ๋อคือหู
กับเรียนกับกู
อิหยังก่อน
เรียนมันนับกัน
อ๋อ เรียนอยู่บึงกาฬนำกันเหรอเพิ่งรู้เลยเนี่ย
เนี่ย
อ๋อ <chuckles> มีคนตอบอุบลพร้อม เรียนโรงเรียนอะไรกับยายหมิวอ่ะ
มีเรียนพอเจริญกูเรียนเซกา
เอาคือว่าเรียนนำกันคือเรียนคนละโรงเรียน
ก็พ่อกันตลอดไหม
อ๋อ
แข่งลูกทุ่งแหม
โรงเรียนแข่งกันเหรอ
แม่น
ยายหมิวแล้วร้องเพลงลูกทุ่งพ่อมันบอกว่าไม่ใช่ลูกทุ่งเหรอ
แม่นสยามเมืองยิ้มนะแล้วที่เรา
เหรอ
กับกระแสเสียงร่อนหองว่าซั่น
เหรออ๋อคือเราเป็นคนเสียงดีมาแต่ใด่แต่ไรแม่นบ่
แม น เสียงมันหองเสียงมันชัด
จงภูมิใจเกิดขึ้นมาเลยติ
แม่น
แล้วเราจะร้องเพลงอย่างเรา
เฮ้ยกูก่อนสยามเมืองยิ้มคือกันตอนนั้น
โอ้ชนกันเลยเหรอ <coughs> ใครเป็นคนร้องไอพี่ยุรีเหรอ
ชนกัน ไม่ไม่ใช่ยูรี ใครวะ อีแนนบ่แม่นอีแนน อีแนนมั้งเอออีแนน
ตอนนี้ไปอยู่ไสคนชื่อแนนน่ะ
ก็เรียนอยู่ ตอนนี้เรียนจบเฮ็ดงานเป็นครูตอนนี้
หรอ ไปทางไหน
ไปนำเขาเนี่ย
วันนี้เราพาครูเต้ยมาเที่ยวสาวพลาสติกนะคะ พาครูเต้ยมา
มันอยู่ไสบุจำบ่ได้
วิ่ง วิ่งออกกำลังกาย อ๋อก็เลยรู้จักกันมาแต่ใดแต่ไรเป็นสาวบึงกาฬนี่เอง เอาแล้วจริงเป้งล่ะจังหวัดใดรู้บ่
ไม่รู้อ่ะ
ฟิล์มล่ะณัฐพล
กาฬสินธุ์
โอ้เอ้ยก็คือรู้ดีแท้
ไม่รู้ว่าน้องแค่วงโปงลาง
อ๋อ ฟ้าใสสถาพรล่ะ ลูกสาวรู้จักบ่
อิหยังเกาะ
จังหวัดใด
ที่ว่าแล้วเกาะท่านะ
หนองบัวบ่
หนองบัว
ฮักแพงวรัญญพรล่ะลูกสาวในท้องเกิดร้อยเอ็ดโอเค
ร้อยเอ็ด
แล้วอาร์มพัทลินล่ะ จะไม่รู้เลยเหรออยู่ด้วยกันทุกวันน่ะ
แต่สุรินทร์มาก <laughs>
<laughs> หน่าให้
เฮ้ยบางคนคือเออบางคนเขาชัยภูมิไง
หรอคือคนไปจากสุรินทร์เขมรไปทันที
แมน สุรินทร์ศรีสะเกษจังซั่น
เอาว่าภาษาเขมรได้เบอร์ตะรินทองบานระโอยน่ะ เออซีบายออดวอได้เด้อ ซีบายออดแล้วกันยังไงวะ อ่บองสรันโอนเนียงสรันโอนกับวอได้อยู่เด้อ
โอ้ยดูอันนี้มันเบสิกค่ะลูก
เอาก็วอได้แค่นี้เนาะ ตะรินทองบานระโอยก็วอได้เด้อ รู้บ่ว่าแปลว่าหยังตะรินทองบานระโอยนี่
เออ
ไปเล่นห้องไปเล่นชั้นไม้ไปเล่นห้อง
อยากใส่มา
ชั้นไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วที่ครูจะชวนแบบว่าชวนผู้ชายไปเล่นห้องที่บ้านที่ห้องอะไรเงี้ยครูก็จะเล่นห้องบานระเอยแบบชวนเขาเป็นภาษานี้เลย
ก่อนใครสิ ส
พลาสติกหมอขอบอกครับ <laughs> ล้อเล่นครับไม่ได้มาจริง <coughs> อาร์มจะมาตัดชุดกับครูบี้ครับแล้วก็มาเอาของที่ลืมไปด้วย จะตัดชุดสูทเออสูทสูทนะชุดสูทสีขาว เอาไปร้องเพลงชีวิตหมอลำ ครั้งสุดท้ายกอดเอาไว
ก่อนเอาไว้
้
ก่อนใคร
ตรงไปบ่โห
แมนตกไปแล้วก็ไปวนเวียนลงแล้วก็ออกมองรถมอเตอร์ไซค์ออกมาแล้ว
วงวงวงเวียนแล้วก็เลี้ยวขวาบ่
แมน
โอเค
สายกับอีโง่
เอา แรงเลยเหรอ
<laughs> ช็อตเลย
เหมือนไฟช็อตเลยเหรอ อย่าด่าแหงหลาย
ช็อตจะได้จบ
FC ก็เลยสิฮู้ว่าครูเต้ยเป็นคนจั่งใด เป็นคนมักซอดเด้อพี่น้อง <coughs> ซ้ายกับนี่ตัวแม่นบ่
วงเวียนก่อนแหมเอื้อย
วงเว้นก่อนแบบพี่สาวติแล้วก็นี่ติ ครู
ไปพุ่นแหมวงเวียนไปพุ่นแหมเอาวงเวียนสิมาอย่างพี่
อ๋อเดี๋ยวเลี้ยวนี่
โอ้ย
ก็ครูบ่บอกครูห่วง
เอาวงเวียนแหมอาม วงเวียนแล้วก็จังเลี้ยวซ้ายกูบอกอ่ะ
โอเคเพิ่งให้
สิจบจากกลอนขอไว้
จักนอน ไว้อะไร สักทีได้บ่
ขอโทษที่เพลอ
นี่ติ
มันเลี้ยวได้ปะล่ะ
พี่น้องถือคุดมีหยอกหยอกเฉยๆครับครับ พี่ NA นี่คือพี่ชื่ออะไรอ่ะ ทำไมพี่เม้นแล้วพี่ชอบลบข้อความออก ผมก็อยากอ่านแหม <laughs>
โอละนอความหัก
พี่ NA
มันที่สุด
อยากอุ้ยถามหาพี่คาราวะไม่เข้ามาสักทีเลยไม่เข้ามาดูน้องเลยเนาะพี่คาราวะ ตั้งแต่ให้ติดต่อกับโอมธนานี่คือไม่เข้ามาดูน้องเลย
ทำกะสั่งบ่สู้ เจ้าของเขาตอนหนาว
เดี๋ยวนี้
ขอทบทวนทุกอย่างที่เฮ็ดไปที่ไว้ใจ
พามาซื้อยาในเด้อครู
ยาบ้าเขาบ่มีขายกันลูกต้องไปเอาท่านโรงพยาบาลเท่านั้น
โรงพยาบาลบ้า <laughs> อ๋อก็อยากกินยานี่แหม
ที่เสียไปบอกเลยว่าเคยเสียดายช่วงเวลา
<coughs> อยากกินอันนี้พร้อมใช้ไข่มุก
ผู้ใดก็แพ้บ่อยากเสียใจ
ไม่แกลบอีกแล้ว ข้อความถูกลบ
ก็เลยมาห้องหมอลำได้ให้ลืมเธอที่จบจากกลอนขอไว้อะไรสักทีละเด้อขอโทษที่เพ้อ
ห้องให้
บางตอนที่คิดฮอ
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะคะ ตอนนี้อามกำลังจะ ไปร้านชุดของครูบี้นะคะ
ฝันยังเพ้อว่าเธอมาหาเฮ็ดใจละลอย
ไหลไปมีผู้สอนที่ฮอดบ่เหลียวใจเจ้าเขียวให้ลาใส่ว่าฮักเดียวมาตะคักมาเที่ยวลงลืมคำเมา
เมื่อตรงนี้มีที่กิม
ตรงไหนไม่ต้องยีดขนาดไหน
<laughs> ผู้ใดมีที่แถวนี้เปิดหอคือสิรวยเนาะ เก็บเดือนละ แสนสองแสนแสนสองแสน ไม่ต้องทำอะไรเลยอะ เฮาบ่อาจย้อนเวลาไว้แก้ไขอิหยังแต่เลยย้อนใส่หมอลำ
น่าจะต้องเผาแล้ว
เธอ เพื่อไกแก้ไขอิหยัง ใครร้องเนี่ยเพลงเนี้ย อ๋อ ไหนแม่ลองเปิดวงดนตรีลูกทุ่ง
เอาดิเอาดิแผลที่หัวใจอ่ะ
มันมีปะ
สวัสดีน้องบูมชตลินด้วยนะครับ
ที่ยายหมิวร้องอ่ะ
สวัสดีน้องโด น้องบูมคิดถึงน้องบูมยังเลย
ครูพรุ่งนี้เราไปอันนี้ไหม
เมื่อเธอไม่มีเมตตา
ครูคือว่าสิไปหาหลวงพ่อ
แล้วก็ มาทรมาน
ไปบ่
ให้ลืมดีกันหมดอันนี้มันสูงว่ามันลดคีบได้ปะ
เลี้ยวไหนเลี้ยวนี่เหรอ
คอมมันอยู่ไหนวะที่เป็นคาราโอเกะอะ
อาจจะตำรวจมอไซค์นะ
แพง ทำไมคนนั้นแต่งถูกคนนี้แต่ง ราคาแพง บางคนแต่งแพงมากอะไรเงี้ยรู้ไหมว่ามันแพงเพราะอะไร ประสบการณ์ ประสบการณ์ของช่างแต่งหน้าคนนั้นๆน่ะ เวลาที่เขาทำงานมาสะสมมาปัญหาที่เขาเจอมาอะไรเงี้ยความแม่นความ การตัดสินใจการแก้ปัญหาการเข้าใจใบหน้าการแบบ
ที่วิดีโออีหยังมันมาโทรหาเรา
เข้าไปเอาเลยเซอร์ไพรส์ เราอยู่บ้านบ่
ไม่อยู่ค่ะอยู่หยอกมีคนมีโดดมีคนมีเกิดอยู่ขอเบิ่ง เอาก่อน
ทุกคนเดี๋ยวลงไปเอาของก่อนนะครับ
ใจฮักผู้ใดก็
ไปลงมาน้ำกัน
เสียใจห้องให้ก็ห้องออกไปมันบ่ได้
ครูครับ อ๋อ ผมมาเอาอันกระเป๋าที่ผมลืมไว้วันนั้นนะครับ
แป๊บนึงนะรอพี่เจมส์กลับมา
ได้ครับได้ ชุดขาวนี้ก็สวยนะ